มัน จะสามารถป้องกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่บริเวณสวนลุมทุกๆท่านครับ
และสวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับรับชมทางสถานีโทรทัศน์ทุกเครือข่ายครับ คืนนี้เป็นคืนสุขดิบครับคุณณัฐพล
เราซ้อมมาหลายวันแล้ว
ใช่ และวันพรุ่งนี้ครับเป็นวันจริงแล้วครับพี่น้องครับวันที่ยี่สิบเก้าวันที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งครับพี่น้องครับ
ซ้อมมาห้าวันแล้วรองเท้าสึกหรือยังครับพี่น้อง
เอาละครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้ผมกับคุณณัฐพล ได้ชี้แจงเรื่องการตั้งขบวน และเรื่องการเดินขบวนไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะชี้แจงเพิ่มเติม และจะตอบคำถามข้อข้องใจ ของหลายๆท่าน ซึ่งฟังการชี้แจงแล้วได้สอบถามกันมานะครับ ประการแรกสุดอยากจะทบทวนครับว่าวันพรุ่งนี้นั้น ขบวน จะตั้งอยู่รอบบริเวณสวนลุมพินี โดยขบวนทุกขบวนนั้น จะเริ่มตั้งตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไป กำหนดการเคลื่อนขบวนอยู่ที่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผมขออนุญาตที่จะทบทวน เรื่องของการตั้งรูปขบวนอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยขึ้นภาพรอบๆบริเวณสวนลุมมานะครับ พี่น้องจะเห็นจากในภาพนะครับว่า ตรงเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนั้นหมายถึงขบวนที่หนึ่ง จะตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามกับโรงแรมดุสิตธานี และตรงกันข้าม กับโรงแรมดุสิตธานีนั้นจะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก ด้านหลังเวทีฝั่งนี้นะครับ นี่คือเรียกว่าขบวนที่หนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าในขบวนที่หนึ่งนี้ประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับคุณณัฐพล
พี่ครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ
ครับ
ขณะนี้นะครับมีรถนะครับจอดอยู่ ที่ประตูห้านะครับ ทำให้รถน้ำของกทมเข้าไม่ได้นะครับ ขอ เลื่อนรถด้วยนะครับรถฟอร์ดบมสามสามห้าสองนะครับ ขอเลื่อนรถเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ครับ ต่อไปนะครับขบวนที่สอง ขบวนที่สองนั้นใครสังกัดขบวนที่สอง ขบวนจะอยู่บริเวณหน้าตึกอื้อจือเหลียงนะครับ หรือที่เรียกว่าตรงประตูสามของสวนลุม ขบวนที่สาม จะอยู่ตรงที่เรียกว่าสวนลุมไนท์บาซ่าตรงนั้นจะเป็นถนน
วิทยุแล้วก็ตัดกับพระรามสี่นะครับ
วิทยุตัดพระรามสี่นะครับขบวนที่สี่ จะอยู่ตรงข้ามกับสน.ลุมพินี ขบวนที่สี่อยู่ตรงข้ามสน.ลุมพินี ขบวนที่ห้านะครับจะอยู่ตรงประตูแปดหรืออาจจะเรียกว่าเป็นตรงถนนสารสิน
แยกสารสินกับถนนวิทยุนะครับ
ครับ และขบวนสุดท้ายคือขบวนที่หกนั้นก็จะอยู่ตรงประมาณประตูเจ็ดครับพี่น้อง ทีนี้ในแต่ละขบวนครับพี่น้องครับ จะประกอบไปด้วยดังต่อไปนี้ครับ ขบวนที่หนึ่ง ขึ้น powerpoint ขบวนที่หนึ่งหมู่บ้านลาดพร้าวนะครับ จะประกอบไปด้วยพี่น้องจากหมู่บ้านลาดพร้าว ที่อยู่ในสวนลุมพินีแห่งนี้ครับขอเสียงหมู่บ้านลาดพร้าวหน่อย และประกอบไปด้วย พี่น้องจากเครือข่ายอาสาสมัครทางการแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ พี่น้องจากมหาลัยเกษตรศาสตร์กลุ่มมก.กู้ชาติ พี่น้องจากกลุ่มลูกช้างรักชาติจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ลูกแม่ไซหัวใจรักชาติจากมหาลัยหอการค้า พี่น้องจากเครือข่ายปฏิรูปสลากเพื่อสังคม ซึ่งเป็นพี่น้องคนตาบอดครับพี่น้องครับจะเดินมาร่วมขบวนปฏิรูปกับพวกเราด้วยครับพี่น้องครับ นอกจากนั้นยังมีกปปสโคราช และเพิ่งแจ้งมาล่าสุดวันนี้ครับ ส่งมาอีกอย่างน้อย สองพัน คนกลุ่มบุรีรัมย์รักชาติและชาวนาบุรีรัมย์ครับพี่น้อง ถึงกรุงเทพตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป อยู่ในขบวนที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นขบวนที่สอง ขบวนที่หนึ่งนี้นะครับ จะนำโดย ป้ายปฏิรูปก่อนเลือกตั้งขบวนธงชาติและจะมีขบวนดุริยางค์มาชิ่งแบนนำขบวนที่หนึ่งครับพี่น้อง ขบวนที่สอง จะประกอบไปด้วยพี่น้องจากหมู่บ้านสีลม จะนำขบวนโดยขบวนสิงโตเก้าหัวครับพี่น้อง มีกปปสภาคกลางและภาคตะวันออกพรุ่งนี้ยกมาทุกจังหวัดครับพี่น้องทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกมารวมกันหมดในขบวนที่สอง นอกจากนั้นยังมีสมาคมชาวนาข้าวไทย พี่น้องจากศิษย์เก่าโรงเรียนสาธิตจุฬาและภาคีเครือข่ายนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยครับพี่น้อง ต่อไปเป็นขบวนที่สาม ขบวนที่สามนั้น จะตั้งอยู่บริเวณถนนวิทยุนะครับ จะนำโดย รถยนต์ซึ่งจะมีศิลปินเพลงเพื่อชีวิตเล่นตลอดทางครับพี่น้องครับขบวนที่สามพี่น้องในขบวนประกอบไปด้วย พี่น้องกลุ่มศิลปินลูกทุ่งและตลก กลุ่มศิลปะดนตรีกวีประชาชน พี่น้องจากธรรมศาสตร์อภิวัตรประเทศไทย พี่น้องจากชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตย พี่น้องลูกจีนรักชาติเยาวราช พี่น้องเครือข่ายมุสลิม รอจุฬารักชาติ และที่เพิ่มมาอีกสองที่คือ ประชาคมมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับพี่น้องครับและสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจากสะพานพระรามเจ็ดครับพี่น้องครับ แล้วเฉลิม ไปให้สัมภาษณ์บอกว่ายังไงพรุ่งนี้กปปสเดินคนไม่เยอะหรอกแค่สามหมื่นแค่นั้นเองไอ้เหลิมบอก
รอบสวนลุมนี่ก็ สองจุดห้า กิโลแล้วนะครับพี่น้อง
ต่อไปเป็นขบวนที่สี่ครับพี่น้อง ประกอบไปด้วยพี่น้องจากหมู่บ้านอนุสาวรีย์ชัย และในขบวนที่สี่นี้จะมีพี่น้องจาก สมาพันธ์แรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ซึ่งพรุ่งนี้จะตั้งหลักเดินจากกระทรวงมหาดไทยครับพี่น้องมาสมทบกับพวกเราครับพี่น้องครับ พี่น้องจากกลุ่มแม่โพศพรักชาติ พี่น้องจากกลุ่มสมานฉันท์แรงงานไทย พี่น้องคนไทยเชื้อสายอินเดีย พี่น้องจากศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญ พี่น้องศิษย์เก่าและปัจจุบันโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย พี่น้องมวลมหาประชาชนชาวเหนือและที่เพิ่งแจ้งมาใหม่ครับจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตรครับพี่น้อง กลุ่มที่ขบวนที่สี่นี้นะครับ ก็จะมีบุคคลสำคัญหลายคนนะครับอยู่ในขบวนนี้ ต่อไปเป็นขบวนที่ห้านะครับ ซึ่งจะมีหมู่บ้านราชประสงค์ที่อยู่ในสวนลุมของเรา และนอกจากนั้นครับ อาจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑานำกลุ่มหลากหลายทางเพศเดินพร้อมกับขบวนนี้ครับพี่น้องครับ มีสีสันมากเพราะว่าเตรียมร่มสีรุ้งไว้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคันครับพี่น้องครับ และยังมีศิษย์เก่าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันสาธิตเกษตรศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันโรงเรียนสวนกุหลาบศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันโรงเรียนราชินี ศิษย์เก่าจากมอปัตตานี กลุ่มประชาคมเครือข่ายบุคลากรห้าวิชาชีพและกลุ่มสันนิบาตคริสเตียนแห่งประเทศไทยครับพี่น้องครับจะมา นี่คือกลุ่มที่ห้าซึ่งน่าจะนับไปแล้วเป็นหมื่นคนนะครับเฉพาะขบวนนี้ขบวนสุดท้ายครับคือขบวน ที่หกซึ่งเป็นหมู่บ้านอโศกนะครับ จะประกอบไปด้วยพี่น้องจากหมู่บ้านอโศกจากศิษย์เก่าอำนวยศิลป์ครับพี่น้อง จากกลุ่มพระจอมเกล้าธนบุรีร่วมปฏิรูปประเทศมหาวิทยาลัยศิลปากร เครือข่ายชาวนาไทยกปปสพิจิตรศิษย์เก่าอุเทนถวายกลุ่มนิด้าเพื่อการเปลี่ยนแปลงกปปสมอหาดใหญ่ครับพี่น้อง รวมพลคนมหิดลกปปสจากอยุธยาสมาพันธ์เครือข่ายชาวนาโคราชและกลุ่มบดินทร์เดชารักชาติครับพี่น้อง กลุ่มสุดท้ายนี้ทราบว่าจะมีแตรวงมาร่วมด้วยครับพี่น้องครับ นอกจากนั้นในกลุ่มสุดท้ายนี้คุณณัฐพลครับเขาจะแต่งแฟนซีกัน
เต็มที่เลยพรุ่งนี้
แต่งเต็มที่เลยเป็นชุดที่มาจากโคราชนะครับซึ่งพี่น้องจะสวมตะแบงมารถือดาบสองมือต่อสู้ร่วมปฏิรูปประเทศไทยด้วย นอกจากนั้นครับคุณณัฐพลครับผมจะเพิ่มเติมว่าจะมีขบวนที่เดินมาสมทบนะครับหนึ่ง พี่น้องฝั่งธน จะเดินข้ามสะพานตากสินมารอฝั่งพระนครแปดโมงจะเคลื่อนขบวนมาสมทบกับพี่น้องที่สวนลุมพินีแห่งนี้ครับ และเมื่อพวกเราเดินออกไป จนกระทั่งไปถึงที่แยกปทุมวันนะครับพี่น้องครับพี่น้องจาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและช่างกลปทุมวันจะมาสมทบขบวนที่แยกปทุมวันครับพี่น้องครับ เมื่อขบวนเดินไปถึงบริเวณแยกราชเทวี จะมีกลุ่มจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตมาร่วมกับเราด้วยครับพี่น้อง นอกจากเกษมบัณฑิตแล้วเมื่อไปถึงแยกพญาไทจะมีพี่น้องในละแวกตั้งแต่ฝั่งบางเขนลาดพร้าวสายไหมดอนเมืองจะเดินขบวนจากห้าแยกลาดพร้าวมาสมทบกันที่แยกพญาไทอีกหนึ่งขบวนครับพี่น้องครับ ฟังดูอย่างนี้แล้วจะสามหมื่นไหมครับเนี่ย
ผมว่าพรุ่งนี้สามล้านเป็นอย่างน้อยนะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ ในรายชื่อตรงนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับพรุ่งนี้รอบสวนลุม ท่านมาที่สวนลุมเดินไปตรงไหนร่วมกับพวกเราตรงไหนได้เต็มที่ครับไม่ต้องเกรงใจครับ บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะผมเป็นช่างตัดผมแล้วผมจะไปอยู่ตรงไหน ไม่ต้องห่วงเลยครับมาร่วมกับเราบริเวณรอบนอกของสวนลุมขบวนเรายิ่งใหญ่และพร้อมที่จะต้อนรับทุกทุกท่านครับ
ใช่ครับคุณณัฐพลครับ ที่ผมอาจจะตกไปนะครับยังมีกปปสชาวเขากับกปปสเนเธอร์แลนด์นะครับอีกสองขบวนซึ่งจะมาร่วมกับเราด้วยครับเชิญต่อครับคุณณัฐพล
สำหรับเส้นทางที่จะเดินพรุ่งนี้นะครับ หลายคนอาจจะทราบเมื่อวานนะครับวันนี้เรามาใส่ในแผนที่ให้ดูนะครับ เส้นทางทั้งหมด ที่จะเดินนะครับจากสวนลุม ไปที่พระบรมรูปทรงม้านะครับ กลับมาสวนลุมนะครับ พรุ่งนี้เป็น ระยะทางที่ไกลที่สุดที่เราเดินมานะครับทั้งห้าวันวันที่หกต้องไกลที่สุดครับเพราะไม่ใช่ซ้อมใหญ่แล้วเป็นวันจริง สิบหกจุดหก กิโลครับพี่น้อง
พร้อมไหมครับสิบหกกิโล
พรุ่งนี้เราจะออกจาก ประตูสองตรงนี้นะครับ ประตูสี่ประตูสี่หน้า พระรูปนะครับ เลี้ยวขวาออกไปที่สี่แยกสีลม เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับ ไปบนถนนราชดำรินะครับ ไปถึงสี่แยกราชประสงค์ ที่เราเคยตั้งเวทีนะครับ เลี้ยวซ้ายผ่านเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผ่านพารากอน ใครที่คิดจะไป ช้อปปิ้งนะครับ แวะมาเดินกับเราก่อนจอดรถเอาไว้มาเดินกับเรา แล้วค่อยกลับมาช้อปปิ้ง พระรามหนึ่งนะครับผ่านพารากอนผ่านสยามสแควร์ มาตรงจุดที่เราเคยตั้งเวทีนะครับ เวทีปทุมวัน เลี้ยวขวาเข้าถนนพญาไท ผ่านไป สี่แยกราชเทวีนะครับ ไปถึงสี่แยกพญาไท เลี้ยวซ้ายครับ เข้าถนนศรีอยุธยา เดินตรง ผ่านข้างหลังของสนามม้านางเลิ้ง ผ่านวัดเบญจมบพิตรนะครับ ถึงลานพระบรมรูปทรงม้า ระยะทางก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เกือบเกือบแปดกิโลเพราะตอนไปเนี่ย ระยะทางก็จะสั้นกว่านิดหน่อย พรุ่งนี้พี่น้องท่านใดที่อยากจะสนับสนุนเรื่องอาหาร ท่านทราบทางตรงนี้แล้วนะครับสามารถ ไปจอดรถแล้วก็เอาน้ำเอาอาหารมา แจกจ่ายให้พี่น้องมวลมหาประชาชนได้เลยนะครับ เมื่อไปถึงพระบรมรูปทรงม้าเราทำ พิธีต่างๆนะครับ ที่พระบรมรูปทรงม้า เสร็จแล้วเราจะเดินเข้าไปที่ ถนนอู่ทองใน ซึ่งเป็นที่ตั้งของรัฐสภา นี่คือเส้นทางนะครับ ดูตามแผนที่จากอู่ทองในนะครับ ขากลับมา จะกลับมาบนถนนราชวิถี เดินตรงมายาวนะครับ มาเลี้ยว เข้าถนนพระรามหก เลี้ยวขวานะครับ มาถึงแยกอุรุพงศ์ที่ทางคปท.เคยตั้งเวทีไว้นะครับ เลี้ยวซ้ายถนนเพชรเพชรบุรีนะครับผ่านมาแยกราชเทวีครั้งหนึ่ง ผ่านพันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำคอมเพล็กซ์ แกรนด์ไดมอนด์นะครับ เลี้ยวเข้าถนนหลังสวน ผ่านมาทางเซ็นทรัลชิดลมนะครับเข้าถนนชิดลมก่อนแล้วก็ออกถนนหลังสวน เดินกลับมา ถึงสวนลุม เข้าประตูเจ็ดนะครับหรือกลับมาเข้าที่ประตูสี่ระยะทางทั้งหมดอย่างที่เรียนให้ทราบครับ สิบหกจุดหก กิโลครับพี่น้อง
<laughs> ครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ยังมีคำถามอยู่ซึ่งจะตอบในคืนนี้ หลายประเด็นด้วยกันนะครับประการที่หนึ่งคือเรื่องของอาหารการกินนะครับ วันพรุ่งนี้ทุกครัวจะมีบริการอาหารแต่เช้า และหลายครัวจะจัดข้าวกล่องให้พวกเรา ซึ่งเราก็คงจะต้องนำติดตัวไปด้วยพร้อมทั้งขวดน้ำ แต่คนที่หยิบจับไม่ทันไม่เป็นไรนะครับบริเวณระหว่างทาง จะมีพี่น้องกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่นำอาหารเครื่องดื่มมาบริการกับเราซึ่งต้องขอบคุณและขอเสียงปรบมือขอบคุณพวกเขาเหล่านั้นด้วยครับพี่น้อง นอกจากนั้นที่บริเวณลานพระรูปทรงม้าก็จะมีผู้ที่นำอาหารไปอีก ส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนั้น ในส่วนที่สองครับซึ่งจะต้องชี้แจงก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของป้ายคุณณัฐพลครับ มีคนถามมาเยอะ
อันนี้เราต้องทำกันเองนะครับ ทาง กองอำนวยการก็มีป้ายอยู่จำนวนหนึ่ง แต่พรุ่งนี้วันสำคัญ วันที่เราต้องแสดงออกนะครับถึงพลังของมวลมหาประชาชน ว่าเรามีความรู้สึกอย่างไร กับการเดินพรุ่งนี้ การที่เราต้องการประเทศของเรากลับคืนมาฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับยังมีเวลาตอนนี้นะครับจนถึงพรุ่งนี้เนี่ยทำป้ายทันครับ ออกมากันเยอะๆเขียนป้ายกันเยอะๆสัญลักษณ์ธงชาติติดกันมาเยอะๆพรุ่งนี้มาแสดงให้เห็นแสดงพลังให้เห็นว่าเรารักประเทศไทยขนาดไหนครับพี่น้อง
เอาละครับพี่น้องนอกเหนือจากป้ายแล้วนะครับพี่น้องครับที่จะอำนวยความสะดวกในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นบรรดาห้องน้ำในที่ต่างๆก็จะมีการจัดเตรียมไว้ท่านสังเกตดูสัญลักษณ์ได้ตลอดรายทางที่สำคัญครับกลุ่มซึ่งเหนื่อยกับเราดูแลเรามาตลอดคือกลุ่มแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์จะมีทั้งโรงพยาบาลสนามจุดบริการการแพทย์และรถพยาบาลตลอดรายทางครับพี่น้องปรบมือขอบคุณพวกเขาเหล่านั้นที่ดูแลเรามาตลอดด้วยครับพี่น้องครับ
สุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ อากาศก็คงร้อนนะครับ พวกเราเดินพกน้ำไปด้วย ใส่หมวกไปด้วย ถ้าเป็นไปได้ถือร่มไปด้วย
ครับ
เราต้องดูแลรักษาตัวเราเอง ถ้าเห็นเพื่อนๆเดินอยู่ ไหวหรือไม่ไหวก็ช่วยดูแลกัน เราเป็นคนไทยด้วยกันเรารักกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วรับรองครับเราชนะแน่นอนครับพี่น้อง
ครับพี่น้องครับคงจะครบถ้วนแล้วนะครับพี่น้องครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับพี่น้องสองเท้าก้าวเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยขอบพระคุณครับ